เอาแล้วครับเพื่อนผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไรนะครับเนี่ย นี่ครับหล่อนะครับมันเนี่ยหล่อเลยครับ
อย่าเพิ่งดิ
หลุดขาดหลุดขาด อุ้ยหลุดขาด เกะกะเขาคนอื่นให้ตกต่อ ขโมยปลาเพื่อนไม่พอช้าอีก หลังขึ้นมาหลังขึ้นมา <laughs> สามสี่มันมันไม่เกินครึ่งโลครับอุ้ยครึ่งโลได้อยู่นะครึ่งโลได้อยู่นะน่ะอุ้ยแม่งขึ้นมาใหญ่ว่ะ มาแล้ว อุ้ยได้สวย หลุดขาดหลุดขาดเอ้ยเพื่อนผมหล่อแล้วครับ อ๋อ
เนี่ยตัวใหญ่กว่าเนี่ยตัวที่ผมได้
ไหนเราได้ใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ใหญ่นะ
ใช่ไหมตัวแค่นี้บอกแหกปากลั่นเลยเหรอเหรอแหกปากลั่นเลยเหรอเนี่ย
ฮะไม่ผมผมอะตัวใหญ่อะผมผมได้ตัวใหญ่อะ
เฮ้ยตัวใหญ่มานี้อีกขิงอะโดนขิงอะ
เออ
โดนเด็กขิงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง
ทำไม ทำไมเอาปลาผมไปทำไม
ปลาใครครับ
ตัวเนี่ยมันกัดผมก่อนนะ
นี่นะ
โอ้โห ปาดชัดเลยเนี่ยนิสัยเนี่ยโธ่ไอ้เพื่อนรักโธ่ไอ้เพื่อนรัก
อ่านี่นะโฉมนะ เรามาดูกันกี่ขีด นี่นะศูนย์ศูนย์นะ อ้าม ศูนย์จุดหนึ่งสาย พี อี Duel จู